WIO ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อุดมไปด้วยกลูตาไทโอน และสารจากธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูง บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสจากภายใน ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส บำรุงผิวให้กระจ่างใส ป้องกันผิวหนังไม่ให้เกิดภาวะเสื่อมสภาพ ชะลอความเสื่อมของผิวหนัง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเพื่อลดเลือนริ้วรอย ส่วนประกอบสำคัญใน WIO กลูตาไทโอน ปกป้องเนื้อเยื่อผิวหนังและเซลล์ต่างๆ ไม่ให้ถูกทำลาย กลูตาสามารถยับยั้งการสร้างเมลานิน หรือเม็ดสีผิวชนิดเข้มให้ลดลง ทำให้โทนสีผิวกระจ่างใสขึ้น วิตามินซี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเต่งตึง ลดริ้วรอยก่อนวัย ปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย บำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์สดใสเปล่งปลั่ง ช่วยลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิว จุดด่างดำหายเร็วขึ้น เลสเวอราทอลจากเมล็ดองุ่น ถูกจัดเป็นซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์ ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ทำให้ผิวเก็บความชุ่มชื้น ดูสุขภาพดี ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินใต้ผิว ลดจุดด่างดำ ฝ้า กระ ทำให้ผิวเปล่งปลั่ง ดูอ่อนเยาว์ สารสกัดจากแบล็คเคอแรนต์ ปกป้องเซลล์ผิว เติมความชุ่มชื่นให้กับผิว ส่งเสริมกระบวนการสร้างคอลลาเจน เผยผิวกระจ่างใส และยืดหยุ่นไม่หย่อนคล้อยก่อนวัย สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ ช่วยให้ผิวผ่องใส มีวิตามินซีมากกว่าผลไม้ทั่วไปหลายเท่า สารสกัดจากอาซาอิเบอร์รี่ เป็นสุดยอดแอนตี้ออกซิเดนต์ที่มีคุณสมบัติในการ anti-aging ดูแลผิวจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนและต่อต้านการเกิดริ้วรอยคล้ายโบท็อกซ์จากธรรมชาติ ทำให้ผิวเนียนละเอียดกระชับดูอ่อนเยาว์และเปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอ ด้วยสารสกัดที่เข้มข้นพร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่ช่วยส่งเสริมการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง ทำให้เกิดผลลัพธ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันและยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว ทำให้โทนผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำสมัย และสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อสุขภาพผิวที่ดีจากภายในสู่ภายนอก จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป WIO Better Skin with Gluta Miracle.